สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ EP ที่ 115 นะครับของทางธนานนท์นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำไม้ตัวนี้นะครับ YOULONG นะครับของค่าย VS นะครับ เป็นไม้บุกนะครับ เป็นไม้บุกแบบบุกหนักๆเลยนะครับสำหรับไม้ตัวนี้นะครับ ก็ พิกัดขึ้นสายนะครับได้ถึง 36 ปอนด์เลยนะครับ ความแข็งแรงแข็งแกร่งนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ สำหรับไม้ตัวนี้ครับ ไม้ตัวนี้ก็ จะมีสีสันลวดลาย แบบนี้นะครับกล้องเข้ามาดูใกล้ๆหน่อย นะครับ ก็จะเป็นแบบประมาณแบบอย่างนี้นะครับ ก็ไม้ตัวนี้ครับ หน้าร้านขายอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดดูจาก EP ที่ 115 นะครับ ก็จะมีส่วนลดนะครับ พิเศษนะครับ ลดลงไปอีกนะครับ แล้วก็ฝากนะครับ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ด้วยนะครับสำหรับไม้นี้นะครับ YOULONG นะครับ ของค่าย VS นะครับ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ด้วยนะครับ เผื่อท่านไหนสนใจนะครับ ก็ มาดูได้เลยนะครับ ส่วน ทางคอร์ดก็จะมีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ ออกมาให้เรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้ แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ฝากคอร์ดไปด้วยนะครับ เปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงถึงเที่ยงคืนนะครับ 10 โมงถึง 5 โมงเย็นครับ 170 นะครับ 5 โมงถึง เที่ยงคืนนะครับ 220 นะครับ ต่อ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วย อาจจะถ่ายรูปนิ่ง 1 รูปนะครับ กับสำหรับไม้ตัวนี้นะครับ YOULONG นะครับ